มาแล้วนะคะ พลังมดนะคะ ก็จะมาตอนนี้มีสี่คน เห็นเขาบอกว่าจะมาหกคนนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยขน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้บรรยากาศที่บ้านสวน ครึ้มๆนะคะ มีลมพัดแต่เช้าเลย เหมือนฝนจะตก ไม่แน่นะคะ วันนี้ฝนอาจจะตกก็ได้ อากาศเย็นๆ พอดีเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าที่ให้เขามาขนดินเข้าไปที่ใส่แปลงผักและตรงริมรั้ว เขาบอกว่าวันนี้เขาจะมาทำให้ จะมาทำให้เสร็จนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกเนี่ยเป็นงานใหญ่เลย คราวนี้ก็คือก็จะขนยากขนลำบากแล้ว เดี๋ยวคงสายๆอีกหน่อย เดี๋ยวเขาคงมาขนกัน ถ้าขนเสร็จเราก็ได้เบาใจไม่ต้องกลัวฝนตกนะคะ ถ้าบรรยากาศเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็ดีอะเนาะ โอ้ ขนาดดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะ แต่ว่ายัง ยังไม่มีแดดเลย มีแต่ลมพัด บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ มะม่วงเรา อ๋อ วันนี้ เมื่อวานแอดลองไปซื้อปูนแดงมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะป้ายปูนแดง เพราะว่าที่ร้านต้นไม้ที่เราให้เขามาปลูกให้ที่เราซื้อเขา เขาบอกว่าให้เอาปูนแดงมา มาทา เขาบอกของเขาก็เป็น วันนั้นที่ไอ้ลอมไป ที่ไอ้ลอมทำคลิปถ้า เอฟ ซี ได้ดูอยู่ ไอ้ลอมบอกไม่เป็นไรแน่นะ เขาบอกไม่เป็นไร ก็ขอให้ไม่เป็นไรจริงๆอย่างที่เขาบอกเถอะนะคะ คิดว่าตอนนี้รากเขาคงจะโอเคแล้วนะคะ คงจะปรับ คงจะแบบเข้ากับสถานที่ใหม่ที่เขาเคยอยู่แล้วนะ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ต่อไปถ้าเขาได้รับน้ำฝนเขาก็จะสดชื่นอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวถ้า ถ้าวันนี้เขาลงดิน เอาดินมาลงเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ถ้าวันนี้เขาเอาดินมาลงเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เอาไปวางแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้ต้องรอกระถาง แอดลองมาใส่กระถางดีกว่า ซื้อกระถางมาใส่ ส่วนตรงนี้ก็มะละกอ มะละกอนี่ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปลงดินเหมือนกัน เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ไม่ใช่จะตายซะก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก่อนที่ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูก่อนที่จะ ดินตรงนี้จะเต็มนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศเก่าๆก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมี before after ก่อนเติมเต็มดิน กับหลังที่เอาดินมาใส่เต็ม ที่แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาใส่ตรงนี้ ใส่แปลงผักนะคะ แปลงผักเราก็ไม่ตรงเป๊ะหรอก แต่ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เอฟ ซี สมาชิกของเรา สมาชิกของเราเห็นไหมคะ มีทุกต้นนะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ เป็นครั้งแรกอะ่ะ เดี๋ยวต่อไปปีต่อไปก็คงจะเยอะนะคะ มะละกอตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะย้ายนะคะ ถ้าถ้าเขาเอาดินมาลงแล้ว ตรงนี้มีสามต้น นี่นะคะ ตั้งนานแล้วยังไม่ไปไหนเลย ปกติก็เป็นพันธุ์เตี้ยพันธุ์แคระอยู่แล้ว ยิ่งแคระกันเลยคราวนี้ โอ้โห ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ภูมิใจนำเสนอตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ได้ยินเสียงลมไหมคะ เอฟ ซี โอ้โห ลูกนี้ โอ้ ไปฟาดกับสังกะสี เดี๋ยวก็ดูนะ ทำยังไงดีอะ เอาเขาไว้นี่เลย เอาเขาไว้บนสังกะสีเลย มันจะอยู่ไหมคะ อยู่นะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาอ๋อ เดี๋ยววันนี้เขาก็มาขยับเขยื้อนเอาดินลงแล้ว อ่า ให้เขาอยู่บนนี้ก่อน โอ้โห โดนน้ำหนัก โอ้โห ลูกนี้ว่าลูกนั้นใหญ่ ลูกนี้ใหญ่กว่าอีกอะ ดูนะคะ เอฟ ซี ดู <laughs> ตอนนี้นอนสบายเลยเวลาถ้าถ้าเขาใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะ เขาก็จะได้พักผ่อน มีที่รองรับเขา โอ้โห โอ้โห โชว์เดียว นะน้อยหนา น้อยหนามีดอกเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มีดอกเยอะแล้ว โอ้โห กิ่งเล็กนิดเดียว ถ้าเกิดมีลูกจะทำยังไงเนี่ย จะดูแลกันได้หรือเปล่าเนี่ย จะรับน้ำหนักไหวไหม น้อยหนาเราต้องลูกใหญ่ หวาน <laughs> เนื้อเยอะ คุยไว้ก่อนนะคะ เอฟ ซี คุยโชว์สรรพคุณไว้ก่อน ดูนะ ได้ลมขึ้นชื่นใจ โอ้โห แตกทั้งนั้นเลย กิ่งเล็กกิ่งน้อย เช้าๆอย่างนี้ก็จะมีความสุขอยู่ที่บ้านสวน ก็จะดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ ช่วงนี้ไอ้ลอมจะไม่ได้รดน้ำเลย เห็นเขาได้น้ำฝนแล้วก็เลย เลยก็เลยไม่ได้รดนะคะ ไอ้ลอมว่าจะตัดไปแกงหน่อไม้ <laughs> ที่เขาใส่ใบยะนางกันนะ เอฟ ซี เมื่อวานไปหาซื้อ แต่ไม่ได้ซื้อหน่อไม้มา เพราะอะไรรู้ไหม มันแพงมากเลย เขาเรียกหน่อไม้อะไร มันมีนิดเดียวนะ มันจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ อันเล็กๆนั่นแหละ แต่แพงมากเลย ถุงละห้าสิบบาท มีอยู่นิดเดียว แล้วเขาบอกว่ามันขม มันต้องไปต้มน้ำอีก ไอ้ลอมก็เลยคิด ไม่เอา ไม่เป็นไร มันหลายขั้นตอน ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เอามา โอ้โห ตรงนี้นี่ เอฟ ซี ดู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  เห็นไหม เริ่มแตกทุกข้อ นี่แหละ การปลูกแบบนอนนะคะ เอากิ่งมาแบบเป็นแนวนอน คราวนี้เขาก็จะโตอยู่เรื่อยๆ ถ้า ถ้าเราปลูกตรงๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยแตก แต่ถ้าเรานอนเนี่ย ทุกอย่างเอ็น ว้าย ผักชีมาเกิดตรงนี้แล้วนี่ เห็นไหม โอ้โห ตรงโน้นมันเกิดไม่ได้ เพราะว่าดินมัน ดินมันอะไรนะ มันแน่น มันแข็ง เนี่ยตรงนี้เนี่ย เอฟ ซี มีผักชีด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ ตรงลอกนอกรั้วเราเนี่ย เนี่ยที่มันปลิวลงไปนะ เห็นไหม ต้นเจริญเติบโตขนาดไหน ถ้าตรงนี้ดินมันโอเคนะ คิดเหรอว่าป่านี้นะ เป็นดง เป็นพุ่ม เป็นพวงตรงนี้หมดแล้ว <laughs> ว่าจะมาตัดนี่ไม่ได้ตัด วันนี้ต้องตัดนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ตัดนะ เขาก็จะลูกใหญ่เกินแก่เกินก็ไม่น่ากินอีก เดี๋ยวตัดไปทำกับข้าว เดี๋ยวเอาไปแกง เมื่อวานซื้อพริกแกงมา โอ้ ดู เริ่มมีทุกกิ่งทุกก้านที่ลำต้นแตกเยอะแยะเลย ว่าจะเอาฮอร์โมนมาฉีด ไม่ได้เอามาสักทีนึงนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบบ้านสวน ก่อนที่เขาจะเอาดินมาลงในแปลงผัก แล้วก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อ้าว ลืมนี่ ลืมนี่ ดูสมาชิกตรงนี้ก่อน แต่ใบมันยังไม่ใหญ่เลยนะคะ ใบยังเล็กๆอยู่เลย ปล่อยเขาก่อน เพราะว่าดินเขาอาจจะแน่นไปหรือเปล่าอืมให้ดูสวนข้างๆ สวนข้างเคียงนะคะ อิจฉาริษยาตาร้อนเขา เห็นไหมคะ เอฟ ซี กล้วยน้ำว้าเขาเครือหนึ่งมีตั้งหลายหวี แล้วก็มีทุกต้น โอ้ ตรงโน้นก็มีเนี่ย ก็เรียกกล้วยอะไร กล้วยหอมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ เอฟ ซี แต่ต้นนิดเดียวเนี่ย เริ่มเริ่มเอ็นแล้วจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว ต้องหาไม้มาค้ำมั้งคะ เอฟ ซี แต่ว่ามีไม่กี่หวี เหมือนต้นจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่กล้วยน้ำว้านี่สิ ต้นอวบอันสมบูรณ์มากเลย โอ้โห อันนี้เป็นสิบกว่ายี่สิบเลยมั้งคะเนี่ย สาม หก เก้า อ๋อ ประมาณสิบกว่า โห เครือหนึ่ง หวีหนึ่งมีตั้งหลายลูก อ่า ตรงนี้เขาตัดไปแล้วเหรอ อ้าว ตัดไปซะแล้ว ไม่มีแล้ว ทุกทีจะมีตรงนี้อีก สบายแป้งล่ำแล้วคราวนี้นะคะ เสียดายนะ มีเมื่อวานมีคนเขาบอกว่าเขารับซื้อใบตองด้วย แต่ว่าของไอ้ชัยเนี่ย ถ้าเกิดเขาเขามาตัดได้อะไรได้แล้ว ก็ให้มากน้อยก็ยังดีแต่ว่ามันจะไม่ได้นะสิคะ เอฟ ซี เพราะว่าลมมันตีแตกหมดเลย พอออกมาไม่เท่าไหร่ก็ลมตีหมดเลย เสียดาย ถ้าไม่งั้นเขาก็จะขายอะไรนะ เขาเรียกใบด้วยก็ได้ ทั้งลูกทั้งใบทั้งลำต้น โอเคนะคะ นี่คือบรรยากาศของบ้านสวน ยามเช้า วันนี้ท้องฟ้าก็จะขาวไปหมดเลย เหมือนจะมีฝนนะคะ เหมือน เอฟ ซี บอกว่าจะมีพายุฤดูร้อนนี่แหละ ช่วงวันสองวันนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่อง พิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลังลินนะคะ ลังลินที่เราทำไปเมื่อวาน สรุปผลงานลังลิน ตรงนี้ เวลาดูก็ทำเหมือนง่ายมากเลยนะคะ ตรงนี้แอดลอมให้เขาทำสองสองด้านเลย ที่ที่อะไรนะเขาเรียก ที่ให้น้ำมันไหลลงมานะคะ ใส่สองด้าน เวลานั้นเราก็หาถังลงมาไว้ตรงนี้ หาถังลงมารองน้ำ ถ้าเรามีสายยางสายอะไรเอาไปสวม แต่ว่าไอ้รอมยังไม่รู้เลย ถ้ามันมีถังอะไรมารองไว้น้ำมันก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วย มี เอฟ ซี บอกว่ามันมีแบบเป็นโซ่ห้อยลงมา แขวนห้อยลงมาแล้วมันจะทำให้ความแรงของน้ำเนี่ย ไม่กระทบพื้นแรง แต่ลองดูแล้วมันมีราคาเหมือนกันก็เลย คิดว่าคงไม่ได้เอาโซ่ตรงนั้นหรอก อาจจะเป็นหาถังมาหรือไม่ก็ ถ้าไม่ได้ถังจริงๆก็เอาตัวหนอนของเราที่เหลืออยู่นั่นน่ะ เอามาปูตรงนี้ เวลาน้ำหล่นลงมาตกลงมาตรงนี้ ก็จะได้ ไม่ทำให้ มาถูกดินนะคะ เพราะว่ามันอาจจะถูกดินก็ได้ เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆแก้ไขไป ตอนนี้เราก็ หายห่วงตรงนี้แล้วนะคะว่า น้ำแรงเวลาฝนตกหน้าฝน ก็จะไม่เซาะ ไม่เซาะดินตรงที่เวลาน้ำ ลงมาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตรงนั้นด้วย อยู่ใกล้ไอ้อะไรนะ ถังแซดนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ พลังมดนะคะ ก็จะมาตอนนี้มีสี่คน เห็นเขาบอกว่าจะมาหกคนนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยคนแล้ว ก็ถามช่างเทิดแล้วนะคะ เมื่อกี้โทรไปถามช่างเทิดว่า ปกติเนี่ย ตอนแรก เอฟ ซี เห็นไหมคะ ดินตรงนี้มันจะเป็นเนินสูงอยู่ เพราะว่าตอนแรกมันยังใหม่อยู่ ก็ไม่กล้าเอาไว้ใกล้กำแพงมากนะ แต่ตอนนี้มันผ่านไปได้ ช่างเทิดบอกว่าผ่านไปฝนหนึ่งแล้ว ก็คงไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่า ตอนนี้เราใช้คนขน มันไม่น่าจะ ทำให้กำแพงพังนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี เป็นห่วง ไอ้เราก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่ช่างเทิดบอกว่ามันไม่ใช่รถดัน ไม่ใช่รถไถมาดันดิน ถ้าแบบ ถ้าเป็นรถไถดันแบบนั้นน่ะ มันอาจจะแน่น แต่คราวนี้ เราใช้คนขนค่อยๆลงอย่างเนี้ย เราไม่ได้ดันแบบ อะไรนะ ไม่ได้แรงกระแทกเวลารถดันดินไปตรงตรงนั้นนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ เอฟ ซี ก็น่าจะปลอดภัย เดี๋ยววันนี้คงเสร็จยังบอกน้องๆว่าถ้าวันนี้ไม่มาเนี่ย อาจจะเป็นงานใหญ่เลย เพราะว่าดูแล้วบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ตอนนี้เข้ามาวันนี้แล้ว เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยว เอฟ ซี คอยดูตอนเสร็จนะคะว่า อ่า แปลงผักแล้วก็ตรงริมรั้วเนี่ย จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆนะคะ